ฝากกดติดตามช่องด้วยครับ
มึงเดี๋ยวนี้กูอะเห็นเด็กผู้หญิงแบบ ขาวๆตัวเล็กๆแบบ หน้าทะนุถนอมอะแบบปากนิดจมูกหน่อยแก้มแบบเออมีแก้มนิดๆอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยโคตรแพ้อะจริงแพ้มาก แพ้สิ ก็มึงชอบแบบนั้นอะใช่ไหมล่ะกูก็แพ้สิ กูจะอะไรไปสู้มัน โอ้ย บอกว่าคนที่ใช่อ่ะไม่ต้องพยายาม จริงเหรอ เราว่าคนที่พยายามแล้วเขาเห็นค่ามากกว่านั่นแหละคือคนที่ใช่เว้ย มีผู้หญิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่นเพื่อนกูไม่เหมือนคนอื่นบอกว่าเหงาแต่ผัวเป็นพันจะให้บอกผัวมึงบ้าเอามาห้าร้อยสัตว์ชายชอบบอกว่าผู้หญิงอยากมีผัวรวยไม่จริงจ้ะฉันอยากรวยเองเพราะฉันจะได้มีผัวหลายคน ทุกคนเรามีเรื่องอะไรจะบอกเว้ย ถ้าเกิดว่าเธอชอบใครอ่ะให้เธอบอกเขาไปเลยบอกความรู้สึกกับเขาไปเลย <laughs> แล้วมึงจะได้รู้ว่านกไม่ได้อยู่แค่บนฟ้า <laughs>
让女朋友给你拍。
Everybody's watching her, but she's looking at you.